เรามาตามหาร้านกาแฟร้านหนึ่งที่อยู่ริมคลองนะ แต่ก่อนตามหาเรามาดูบรรยากาศริมคลองก่อนเป็นยังไงฮะ นี่ อันนี้ชื่อคลองอะไรอะครับ บางบางเชือกหนัง โอ้อันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมเนี่ย นี่เรามาเจอซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตริมคลอง บริเวณนี้ก็ทำเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะครับนี่นะก็จะมีหลายที่นะมีบ้านไม้ชายคลองดงเย็นโฮมสเตย์คนคลอง เกษตรคนเมืองนะครับบ้านสวนโบนัส ธงชัยกล้วยไม้งามเดี๋ยวล่ะเดินเลาะคลองไปนะดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่เฮียอยู่ในกรุงเทพนะเนี่ยนะครับวิวนี้เป็นกรุงเทพนะโอ้โหแต่แบบ บรรยากาศดีมากนะเราเดิน เลาะชายคลองไปเรื่อยๆนะ ชมบรรยากาศนะ เดี๋ยวซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้ว <laughs> แต่ในนั้นนะจะมี ขนมแปลกๆนะที่แบบไม่ได้กินนานละเป็นขนมภาคใต้ แล้วก็มีโฮมสเตย์อยู่ในนั้นด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอะไรนะเรามาเจอลูกนี้ฟักข้าว เห็นไหม นี่ซุ้มฟักข้าว เหมือนนักท่องเที่ยวจะแวะที่เดียวกับเราเลยนะเดี๋ยวเราลองไป ดูกันละกันนะว่าข้างในมีอะไรนะ ไป ไปดูกันเลย นี่เพื่อนๆเราก็มาถึงแล้วนะอ่า ตรงนี้คือเรียกว่าบ้านสวนโบนัสนะครับนี่เป็นแบบนี้เลย สามารถที่จะจอดเรือตรงนั้นนะครับนั่งเรือมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะ มีที่สำคัญเรามาตามหานี้ กาแฟอู่เรือ อ่า เข้าไปดูข้างในกันเลยกันนะ ว้าว นี่นะเป็นบรรยากาศร้านกาแฟนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ข้างในมีข้าวนะคะ
เอาเมนูอะไรแบบโบราณโบราณหน่อย
โอเค ถ้ายกลงแล้วก็ใส่นมเท่านั้นน่ะนมสด
อ๋อ
หวานปกติเลย
ช่วยช่วย
หวานปกติจ้ะ
นะคะ แต่เขาไม่ให้หนูมาทำค่ะเขาให้
อ๋อ วันแขกก็เยอะเหมือนกันสองวันให้แขกเยอะนะ
อ๋อชักด้วย <laughs>
มาค่ะ
มาแล้ว